ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງທຸກໆທ່ານເນາະ. ເປີດພາບມາກໍຊິເຫັນຄົວເຮົາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນຍ ໝໍ້ແຫກແຕກກະໂປກກໍດຳໆແຫຼະໆ ນີ້ແຫຼະ ຄົວບ້ານນອກຄອກນາເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ໄປງົມຫອຍມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອຍກາບກີ້ກັບຫອຍຫຍັງເກາະ
ສົບນົກ
ຫອຍສົບນົກກັບຫອຍກາບກີ້ ເອົາມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຕົ້ມມາຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ນີ້ໆໆ ນີ້ມາເບິ່ງນຳກັນນີ້ ນັ້ນເດ້ນະ ຫອຍນະ ຫອຍອະ ເຫັນບໍ່ ຫອຍອະ.
ໄຫຼ
ອາຫານເກີດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊື້ຕຳມານີ້ ໄປສັ່ງຕຳມານີ້ ຕຳໝີ່ກັບຕຳລວມເພິ່ນວ່າ.
ນີ້ ອັນນີ້ຕຳລວມ ອັນນີ້ຕຳໝີ່.
ເບິ່ງຫອຍນະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຫອຍນີ້ ເບິ່ງໝາກຫອຍນີ້ ເນາະ.
ຕົວມັນຈະເປັນແບບນີ້.
ນ້ຳຈິ້ມນີ້ກໍເຮັດເອງນີ້ ນ້ຳຈິ້ມນີ້ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາກິນນຳກັນເດີ ແຊບໆເດີ.
ຜັກ
ແຊບໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຫຼາຍຄົນນະມື້ນີ້.
ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້າທ່ຽງ.
ກິນເຂົ້າທ່ຽງ ຊື້ປີ້ງປາ ລ້າງດູ.
ຜູ້ບ່າວເອີ້ນຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວເອີ້ນຜູ້ບ່າວມາກິນເຂົ້ານຳເດີ.
ມາເດີກິນເຂົ້າເດີ.
ຜູ້ບ່າວກໍມາຮ້ອງຜູ້ສາວ.
ຕອນນີ້ຢາກຫຼາຍ.
ຮ້ອງນຳແມ່ນີ້ລະຕາວັນ.
ເຮີ້ຍ ລູກສາວ ລູກສາວເຮົາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ຮະ?
ຢ່າເດີ ຢ່າເດີ ສຽງອີ່ຫຍັງມາ.
ເຂົ້ານຳກັນເດີ ສຸຜູ້ສຸຄົນພີ່ນ້ອງ.
ປາ ຕົວນີ້ແຫ້ງອະລ່ອຍ ຕຳຊົ່ວຕຳມົ້ວ ຄົບເບິດ.
ສຽງເພງກໍຍົງໆມາເລີຍພີ່ນ້ອງ ຈັກມາທາງໃດ.
ພວກອັນນັ້ນ ຕະຫຼາດເຂົາ.
ເຕັມເລີຍ. ຄຸຍກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ມາງ່າຍດອກ ມາມັນຕ້ອງຈອດ.
ແຊບບໍ່ແມ່ໃຫຍ່?
ແຊບ ແຊບ ມາເດີ ກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ ແຊບໄດ໋.
ແຊບຫັ້ນນະ.
ເຂົ້າທ່ຽງ.
ບໍ່ແຊບກໍຈັກຊິວ່າຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ກັບເຂົ້າຕຳອີ່ຫຍັງ ຕຳລວມກັບຕຳໝີ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍນະ ຕຳກັນ.
ຕຳຊົ່ວ ຕຳມົ້ວ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍສັ່ງມາກິນຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ງສັ່ງມານີ້ແຫຼະ ນີ້ກໍ
ຕຳລວມແບບວ່າເຂົາໃສ່ຄົບເບິດ ປາໝຶກ ລູກຊີ້ນ.
ຖືວ່າໃຊ້ໄດ້ຢູ່ ລົດຊາດກໍດີ.
ເອົາແຕ່ບ່ວງ
ເອົາ
ບໍ່ແລ້ວ ເອົາແຕ່ນີ້ ບ່ວງບໍ່ເອົາ ເອົາແຕ່ນີ້.
ບ່ວງສ່ວນເຮົາ ເຮົາບໍ່ເອົາແຕ່ບ່ວງລິນເນາະ. ກິນໄກ່ບໍ່ລະ.
อยากไปมากิน
กินกินกินคือกันนั่นล่ะ กับฟังเสียงเพลง
หัวยันเขาเปิดเพลง มันได้มาห้องง่ายดอก หลายเถื่อ
นี่หอยไปงม
ด้วย ถ้าหูไม่เห็นในโต๊ะ
ตำป่า ตำป่าต้องไปตำอยู่ในป่า ถือว่าตำป่ายังบ่สมบูรณ์แบบอยู่
ตำป่าแบบมันก็มีเห็ดมีผักมีหยัง เพิ่มหน่อย
มากินข้าวจ้ะ
เขาหอมหอมกินทั้งเบิดเลย
กินแล้วนะมันบ่เบิดดอก
มันเหนียว
เหนียวของหมาลายเขาลายกับหมา
หมามันกินเนาะ
หมาไปเลยเลยเขาลายกะ ไม่ก็กิน
แม่บ่ได้เบิ่ง
มาเพื่อนฉันตะวันแม่มันตะวันสิเบิด
เขาเต็มติ๊บหมาสองถ้วยสามถ้วยถ้วยเขาเบิดไว
ยายเอาบ่วงสดมาเลยเด้อ
มาเห็นว่าสิย่างน้อย
อืม ก็คือขนม
เอาเขาเอาข้างเข้าพี่น้องเลย เดี๋ยวมันสิบังกล้อง
หลายคน
มาเลย เสียงเพลงก็มา
เพลงลาวบ่ เพลงลาว
ดอก
แม่นหมดเลยนะ
ลาวหรือไทยลำ
ลาวลาว
อีสานแล้วก็ลาว
เพลงลาว
ลาวยัง
คนอีสานเหรอ
โอ้ชวนลงไปกินก่อยปลา
อยู่แถววัดนี่
ขานี่
อืม
อืม
ส่วนจานเราก็
โอ้โห
เมื่อเราบ่มาปู
เราจะลงไปกินน้ำเขาแล้ว
เหยียบบ่เหยียบ
อืม เสียงเพลงพี่น้องเอ้ยก็เลยพักไว้แป๊บนึง
ใส่ก็เลยเป็นอันตาม
แม่ชาลีนะ ลูกชายไปเอาอยู่กับชอบ
เอาเสียง
นี่ละเอา
เอา
โอ้
เออ เอาที่แรกเนี่ยกินหมด
กินนี่นะ
เรียกมัน
ลงไปเองเถอะ
เขาไปดอนกลาง
อามโพนนั่นน่ะ
ดอน ทนนะดอนกลาง
อืม
มันหลายพุ่นเลยบ่ไหลวิทย์บ่ไหล
เรียกกลาง
คนกลางน้ำพู
เออ
อิ่มเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่เฮา
ดอนนอก
วัดวัดอันนี้ชอบ
ตัวจัก
มึงบาก็ได้พาไปงมเหมือนกัน
ได้
ใจ เว้นบักเว้น
โอเค
เลือดแต่คอมันลงไปหมดน่ะ
เขาเอิ้นกับบักรัก กินได้ไหมลูกค่ะ
อืมอืม
เก่งได้ดิน้อง น้องเซเว่นกับเซเว่น
เอองม งม หมดน้ำหมด พูดหมดพูดนั่นแหละ สองคนน่ะ
สองคนอันนั้น ไปยามชะปลานั่นพอเฒ่าบ่ให้ชะแล้วป้ากันขะ
ไอ้กับน้องบ่สองคนน่ะได้ไง
เอ้ยกับน้อง
เนี่ย
ยิ่งมั้งนะ
ผู้หญิงไปเรื่อยซะบ่
ผู้หญิงนั่นน้อง
บ่แม่นอ้ายกับน้อง
ยิ่งน้อง
อันหนึ่งนั่นลูกบักใต้
หมดสายไปอยู่ บ่เห็นแบบมัน
เอ้าว่าเจ้าลงไป
บ่เห็นมันเป็นไปใจ
แล้วมันไปให้มันเขาเอาดงบ่
แค่นั้นมันไปในของใหญ่มันบอกฮะ ตัวนี้ของใหญ่
เทลงไปปะ
เทรวมกันเลยพี่น้อง
ไอ้ผู้ใหญ่เขาดง มันไม่ได้ปะได้ดักมันน่ะ
ความมันดู หาอยู่หากิน สะปูสะปลาบ่ไรบักน้อยๆนะ สะปลาอยู่น้ำคำ
มันดุแต่มันเก่ง
อันอยากไล่ปันดากะยา
อันลูกชายหล่าเพิ่นบอกผู้บักอิหยังก็มันก็เลย
ลูกขานะ
สี่
บักซี่นะ
อืม
ขี้ขัน
จน
ชลบุรี หมอซีฮาโนะบ่ ครับ
เพิ่นเอามาขี้ขัน
การเหอวนตาจะกินเนาะ
อืม
ก็แต่แนวแสดงพวกวนตาจะกิน
เรือนางเอกใหญ่พี่น้องเลย ลากท้าย
ลากท้าย
ลากท้ายหมู่กับเฮานี่แหละเนาะ นี่อันนี้ก็เรือซั่น
คนอื่นเข้าไปเบิดละ
ถอกรวมกันพี่น้องเอ้ย มันสิเบิดเขาเลยรวมกัน ขออำลาพระจากก่อนพี่น้องเนาะ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวลาวพาเพลินเฮา ขอบคุณที่กดติดตามเฮาแหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เฮาน่ะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี